พามาเฮ็ดหยังอีกทุกคนค่ะ แต่ละมื้อบ่อยู่มื้อเช้า ไปได้อันนี้มาค่ะ ไปได้แฮมมาค่ะทุกคนค่ะ แฮมไปขนแฮมมา แฮมมา นี่ค่ะ ซาลามี่ทั้งแฮม ทั้งชีส ทั้งโปชูโต ชีส ชีส มื้อนี้สิมาจัดจานค่ะทุกคนนี่ ดูสารพัดเลย เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกัน เราจะมากินกันค่ะทุกคน เริ่มจากตัวนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็น roast beef นะคะ roast beef เขาทำยังไง ลุงเห็นเขาเฮ็ดในอันนี้งามงาม ก็เลยอยากทำตามบ้างนะคะทุกคนค่ะ นี่ เราจะมาทำตามที่เขาทำ เบิ่งลุงสิเฮ็ดออกมาสวยคือเขาเฮ็ดบ่ เห็นเขาทำออกมาแล้วสวยมาก เขาทำไปรอบๆแก้วแบบนี้นะคะ ถึงตาเราทำ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะสวยเหมือนที่คนอื่นทำไหม มาลุ้นกันค่ะว่ามันจะเป็นดอกกุหลาบเหมือนที่เขาทำไหม มาลุ้น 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 ว้า โอ้ยมันก็ไม่เป็นค่ะ แต่มันก็น่าดูขึ้นนะ นี่ลุงจะมีดอกอันนี้นะคะทุกคน มีลูกแรดิสข้างๆนะคะ แรดิส นี่ค่ะ จัดจานนะคะ แรดิสก็ไม่สวย นี่ค่ะ นี่เป็นซาลามี่นะคะ เป็นซาลามี่แบบเผ็ดค่ะทุกคนค่ะ ซาลามี่แบบเผ็ดก็จะเป็นแท่งแบบนี้ ปิ้ง ใส่ไว้ในนี้เลย โปชูโตค่ะทุกคนค่ะ ว้าว อันนี้คือแบบว่าเป็นแฮมที่แบบสุกแล้วนะคะทุกคน นี้สุกเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงถึงจะสวย เราเอามาม้วนๆดีกว่า นี่ อันนี้มาไว้ข้างๆ นี่เป็น เป็นโปชูโต้ค่ะ เราก็ไม่มีไอเดียการออกแบบที่สวยงามนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแฮมนะคะ ทุกคนค่ะ แฮมมันจะเป็นแบบว่าแฮมรมควันนะคะ เป็นแฮมที่สุกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ กับผ่านกรรมวิธีการรมควันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฆ่าแบคทีเรียเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน โอ้ยก็เปิดยากแท้ นี่ ฆ่าแบคทีเรียมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแฮมนะคะ ลุงเลือกใส่ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นแฮมนะคะ วางไปเลย วางไปเลย เขามีหลายส่วนนะคะ อันนี้เป็นส่วนคอ ส่วนสันคอนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ ส่วนสะโพกบอกคือส่วนใดเขานี่ นี่ซาลามี่ ซาลามี่อีฉันมาแล้ว ซาลามี่ เดี๋ยวเรามาลองกับซาลามี่ดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ ว่ามันจะเป็นดอกไม้ให้ไหมนะ อุ้ย ซาลามี่ อุ้ย ซาลามี่แบบนี้มันค่อยเป็นให้ไหมทุกคน นี่ นี่ ทำการให้มันเป็นดอกไม้ ซาลามี่ตัวนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ทุกคนคะ เป็นไส้กรอกที่ทำการปรุงมาเรียบร้อยแล้ว มีหลายรสชาตินะคะ ทุกคนคะ มีทั้งแบบว่า เอ่อ เผ็ด มีทั้ง อ่า แบบไม่เผ็ด มีหลายรสชาติแล้วแต่เขาจะปรุงอารมณ์เหมือนกับอันเป็นหม่ำบ้านเฮาเลยนะคะ นี่ ซาลามี่ตัวนี้นะ กินดิบได้เลยเด้อค่ะนี่ กินดิบได้เลย ผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว การ อ่า ทำ การทำซาลามี่ การทำ อ่า หมูลมควัน เนื้อลมควันของที่นี่รัฐบาลเขาจะควบคุม อ่า การผลิตนะคะ ทุกคนคะ เพื่อ เพราะว่ามันเป็นอาหารกินดิบ ถ้าไม่ได้มาตรฐานฟาร์มไม่ได้มาตรฐานการผลิตไม่ได้มาตรฐานที่สวิตเซอร์แลนด์นี่โดนปิดบริษัทเลยนะคะ ไม่มีโอกาสได้ทำมาหากินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากินของเขาเนี่ยคือต้อง ต้องปลอดเชื้อแบคทีเรียส่งตรวจเรียบร้อยก่อนที่จะส่งออกมาขายให้ประชาชนนะคะ ทุกคนคะ เพราะฉะนั้นคนประเทศเขาจะเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์บ้านเขามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ กินดิบได้หูบ่ดับค่ะทุกคนค่ะ มาดูว่ามันจะเป็นกุหลาบให้ไหมทุกคนค่ะ ลุงจะจุดประสงค์ลุงอยากให้เป็นดอกกุหลาบสองดอกอยู่ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้ค่ะ จึ๊บ อุ๊ย อันนี้เป็น อุ๊ย ว้าว ทุกคนดู อันนี้เป็นนะคะ นี่ สวยเลย เห็นไหมคะ กินกับหยัง ชีส อันนี้เป็นชีสนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นชีสสับปะรดนะ สวิตเซอร์แลนด์มีชีสหลายอย่างนะคะ ไม่ได้มีชีสแค่เหม็นๆอย่างเดียวนะ อันนี้ชีสสับปะรดค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวลุงจะเอามาแนมกินไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ ดูเป็นแบบนี้นะคะ น้องค่ะ น้องแฮมขยับตัวหน่อยลูก ขอเอา นี่ <laughs> ฉันไม่หวาน ฉันก็บ่อ้อนหวานกับเธอเลยเด็กหญิงฉัน sorry นี่ค่ะ เราจะได้ชีสกองอยู่หม่องนี้นะ ไม่พอนะคะ มีชีสอีก นี่ก็ชีสอีกคือกันค่ะ อันนี้ก็น้องชีส นี่ อันนี้เป็น baby cheese ชีสแบบเบาๆเลยนะคะ ชีสแบบว่าไม่ได้หนักหน่วง ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะคะ ผู้ใดที่แบบว่ากำลังแบบเริ่มรับประทานชีส เริ่มจากน้องตัวนี้ได้เลยนะคะ ชีสที่ไม่เค็มนะจ๊ะทุกคนค่ะนี่ ขออนุญาตแกะเลย นี่ค่ะ ชีส น้องชีสตัวนี้เดี๋ยวลุงจะเอามาพันนะคะ ทุกคนค่ะ จัดจานเลยทุกคนค่ะ อุ้ย อือหือ นี่ค่ะ ขอพันเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ชีส <laughs> กินชีสหลายจนว่าเซลลูไลท์ขึ้นนะคะ ว่าเป็นเรื่องดีเด้อพี่น้อง นี่ก็ชีส สองตัววางไว้เรียงกันแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็สิยาวแน่บัดนี้ เพราะว่าเฮ็ดทำการตกแต่งค่ะทุกคนค่ะ นี่ นี่ก็ชีสอีกแล้วแม่ ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันลูก กระลุกกระล่นพี่น้อง นี่ก็ชีสค่ะลูก ขยับอีกหน่อยนะคะ กินกับอะไรยังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ มีตัวนี้อีก อันนี้เป็นมะกอกดองนะคะ ทุกคนค่ะ มะหงีกดอง นี่คือโอลีฟดองนะคะ เป็นมะกอกดองฝรั่งค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเทใส่อันนี้ดีกว่า นี่ค่ะ เอาไว้นี่เลย เอาไว้กินแก้ม เสียดายวันนี้ไม่มีไวน์แดง มีแต่ไวน์ขาว ไม่งั้นเราจะได้ดื่มกับไวน์เลยนะคะ ทุกคนค่ะ กินกับอะไรอีก ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนค่ะ ยังไม่หมดนะแม่ เยอะแยะมากมายกว่าจะได้กินมื้อนี้ มื้อนี้พิเศษค่ะแม่ค่ะ นี่ค่ะ ของทุกอย่างล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้องเชอรี่ น้องเชอรี่ค่ะ แม่ค่ะ เชอรี่อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ มีน้องเชอรี่หน่อยนึงนะคะ น้องเชอรี่ มะเขือเทศ มะเขือเทศขออยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่หมดจ้า ยังบ่หมดนะคะ นี่ มีอีกค่ะ เอ่อ อาหารพวกนี้มันจะเลี่ยนนะคะ มันจะเลี่ยน เพราะฉะนั้นเราจะหาอะไรที่มากินตัดเลี่ยนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ น้อง เรดเคอร์เรนของเรานะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ตรงนี้ ประดับตกแต่งค่ะ อืม สวยงาม ลูก red currant มันจะมีความเปรี้ยวนะคะ ทุกคนค่ะนี่ น้อง red currant เขาจะเปรี้ยวนะ แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ ตัดความเลี่ยนค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ พอไป มีอีกนะคะ ก็จะเป็นแตงกวาค่ะทุกคน แตงกวาแล้วก็ขอทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ทุกคนค่ะ ขอเป็นบุคคลที่แบบว่ามีความเลิฟนะคะ ทุกคน เอาไว้ไหนอีกหนอ เอาไว้นี้ค่ะ นี่หัวใจ ยังมีอันนี้เป็นดอกอาร์ติโชกดองนะคะ เป็นอาร์ติโชกนะคะ เป็นแบบดอง เดี๋ยวรุ้งจะเอามากินแก้มนะคะ ทุกคน แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศดองนะคะ มะเขือเทศดองในน้ำมันมะกอกนะคะ เดี๋ยวรุ้งจะเอามากินเครื่อง กินเป็นเครื่องเคียงน้ำกันนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ได้แบบนี้นี่ก็จะมาเป็นเครื่องเคียงเหมือนกันนะคะ